สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวผลลัพธ์ที่ดีงามมากนะคะ Jelly Gummy นะ ฉันนึกไม่ออกก็นึกถึงเจลลี่หมีแบร์ในเซเว่นได้เลยนะคะ แต่วันนี้ทำเป็นรูปดอกไม้เป็นรูปรังผึ้งนะก็แล้วแต่ใช้พิมพ์อะไรก็ได้นะ แต่ว่าเหนียวหนึบเด้งดึงเด้งดึงดีงามแล้วก็ไม่แข็งนะคะ ก็สูตรนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะยูทูบเบอร์หลากหลายช่องนะที่ทำรีวิวเอาไว้แซมก็จำไม่ได้ช่องไหนบ้างพี่น้อง search หาแล้วกัน ขอบคุณทุกๆช่องนะ ขอให้ทุกคนทุกๆช่องนะมีคน Subscribe เป็นล้านล้านล้านวิวนะ มั่งคั่งร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะโอเคเจ๊แตมก็มาเล่าเรื่องราวที่มันได้ผลลัพธ์แล้วนะคะว่าดีงามมากๆ อัตราส่วนวิธีการทำเจ๊แตมจะใส่ไว้ใต้คลิปเนาะก็คร่าวๆก่อนละกันเนาะเจ๊แตมก็ทำคลิปแล้วก็มาพูดใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ทันนะ <laughs> คลิปจบซะก่อนนะ ก็ใช้น้ำนะคะ100 ml ผสมนะผงเจลาตินไป15กรัมหรือ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะแล้วก็วุ้นเจลาตินสำเร็จรูปนะยี่ห้ออิมพีเรียลนะพี่น้องต้องนึกก็คงจะนึกออกเนาะอยู่ใน โลตัสเนี่ยมีขายกล่องละ25บาท26บาทแล้วแต่เนาะว่าบางพื้นที่เขาก็25บางพื้นที่ก็26อาจจะก็งงๆอยู่นะโอเคก็ผสมรวมกันแล้วก็พักทิ้งไว้10นาทีนะแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะละลายให้เดือดบางครั้งก็อาจจะมีฟองขึ้นมาบ้างก็ตักทิ้งสำหรับแตมก็ไม่ได้ตักทิ้งนะเพราะเวลาเราเทไปแล้วเนี่ยฟองก็ลอยขึ้นมากลายเป็นฐานส่งผลให้ข้างบนเนี่ยสวยใสดีงามด้วยเนาะแล้วก็ วางพักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็เทลงพิมพ์ แล้วก็รอให้เย็นสักนิดนึงแล้วก็ใส่ตู้เย็น แล้วก็เอามาแกะนะเอามาแกะเนี่ยก็คือใส่ตู้เย็นจะครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ได้สำหรับสูตรนี้ใส่ตู้เย็นไปข้ามคืนแล้วตอนเช้าเจ๊แตมก็มาแกะ ตอนแกะเนี่ยมันจะแกะยากตรงที่ว่ามันจะมีความเหนียวหนึบเพื่อนๆต้องใช้น้ำมัน <laughs> ใช้น้ำมันนะเจ๊แตมก็ใช้น้ำมันมะกอกนะน้ำมันมะกอกที่เหลือจากการทำพิซซ่านะ ก็มาทาที่มือเล็กน้อยนะเน้นว่าเล็กน้อยนะแล้วก็แกะนะออกมาจะใส่กระปุกนะแล้วก็แช่ที่สำคัญต้องแช่เย็นเอาไว้มันจะเหนียวเด้งดึงเด้งดึงดีงามมากอร่อยมากๆสูตรนี้นะขอบคุณยูทูบเบอร์นะที่มารีวิวเอาไว้ก็ทำให้แตมได้มาทำสูตรนี้กับลูกสาวลูกชายก็อร่อยดีงามมากนะเก็บไว้ทานเป็นขนมทานเล่นนะถ้ามีโอกาสก็จะทำแล้วก็วางที่คาเฟ่เทพรดาคาเฟ่เผื่อใครอยากมาชิมนะคะโอเค ขอให้ทุกคนนะคะรวมทั้งคลิปต้นฉบับนะมีความสุขสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะแคล้วคลาดปลอดภัยห่างไกลโควิดนะ มีคน Subscribe ช่องไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube เยอะๆๆๆๆทุกๆช่องนะคะแล้วก็ขอให้ถูกรางวัลที่1กันทุกคนนะที่อุตส่าห์ <laughs> ที่ตั้งใจฟังคลิปของอาจารย์จนจบนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะ